อ่า เปิดมาแล้ว โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมจะอยู่ผมในรายการ โอ เค นะฮะ กับเกม Forza Horizon 5 นะฮะ โอ้ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ผมได้ทำการ อื้อหือ <laughs> เสียเงินโซ้ยมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คือเซียนมากเห็นพี่แป๊บเบียร์เล่นนะแบบ โอ้อยากเล่นนะฮะแหมก็เลยแบบวันนี้ซื้อการ์ดจอมาใหม่แล้วก็อ่ะมาลองกันสักหน่อยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมก็ลง ReShade Boost Dynamic แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ on เหมือนเดิมนะฮะ แน่นอนนะครับว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นสักรอบก็เลยยังไม่รู้นะครับว่า ReShade จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆผมก็เซตคร่าวๆให้มันเหมือนกับทุกๆเกมที่ควรจะเปิดอะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เราไปเริ่มเลยดีกว่า เพราะผมได้ออฟตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่แบบยังไม่ได้ test benchmark ดู เอฟ พี เอส เลยอะช่างมันเถอะ ผมว่ามัน เอฟ พี เอส ไม่น่าจะตกเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกฮะ เพราะว่าโอ้ยสามศูนย์เก้าศูนย์นะ <laughs> แม่ มา มาเล่นกันฮะ ผมเซียนมาก มารอนานเหลือเกิน <laughs> ว้าว Xbox Game Studio นะฮะ Present ตื่นเต้น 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 <laughs>
Home,
บ้าน
the most beautiful place on earth,
เป็นสถานที่ที่ สวยที่สุดในโลก
where everyone is welcome.
ที่นั่นทุกๆคนยินดีต้อนรับนาย โอ้ยเม็กซิโกฮะ
Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico.
แม่ เราจะไปสำรวจความเวิ้งว้างของความงดงามของเม็กซิโกด้วยกัน
Experience true freedom.
เพื่อสัมผัสอิสรภาพที่แท้จริง
Feel
เพื่อที่จะรู้สึกถึงชีวิต
alive.
อ๋อ ย่าคอเวส โอ้อยากเล่นน่ะ
Let's go together as friends
และบางทีนายอาจจะไปกับเพื่อนของนายก็ได้
and family.
หรือครอบครัว โอ้โห เอ ซี หนึ่งสามศูนย์
You may ask,
นายอาจจะ ถามเราว่าเรา
you ready for what happens next?
พร้อมหรือยังกับสิ่งที่จะ เกิดขึ้นต่อไปอ่ะ
My friend, one thing I have learned chasing the horizon.
โอ้ยเพื่อนเอ๋ยฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนายเกี่ยวกับ Horizon
Sometimes you just have to let go
บางครั้ง
and enjoy the ride.
นายก็แค่ต้องออกไป แล้วก็ปล่อยวางและมีความสุขกับการขับ นี่มาละเฮ้ย คันนี้มัน Ford Bronco ใช่ไหมวะอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ <laughs> บอนโครบอนโกล กด enter เพื่อกระโดดฮะ ไป รอเวลานี้มานานนะครับพี่น้อง <laughs> ว้าวโอ้โห ReShade สีสุดยอด แต่ว่าผมเร่งเยอะเกินไป ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว part หน้าค่อยไปเดี๋ยวต่อไป is hot ปล่อยให้มันร้อนไป <laughs> โอเค แต่ตอนนี้ร้อนไม่ร้อนที่รู้คือเครื่องผมติดแล้วฮะ อุ้ยเซียนมาก เอ้ยผม boost ReShade แดงไปอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้านะฮะ นี่มาแล้วยินดีต้อนรับสู่เม็กซิโกเพื่อนวู้ฮู้ เฮ้ โอ้ภาพสวยจัด เออ ก็ไม่ โอเค <laughs> ตอนนี้ยังพูดไม่ได้นะครับเพิ่งเริ่ม เจอกันอีกฝั่งนะพวก โอเค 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 แหมอันนี้ผมก็ลง ReShade Boost Dynamic เฉยๆนะครับ กับ Boost Color ยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะฮะ เพราะว่าผมยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันแบบยังไงอ่ะ มัน สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็จริงแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า <laughs> สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เป็นรอบที่แล้ว ตามรถคันนั้นไป เชื่อฉันสิ <laughs> โอเค โอเค แหม่คือก่อนที่ผมจะขายการ์ดจอไปผมมี สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะฮะ แล้วผมไปดูแบบเขา test benchmark มา โอ้โห <laughs> frame rate ร่วงยับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมลง ReShade แน่นอนนะฮะ มันต้องเล่นไม่ไหวแน่นอน <laughs> ผมเลยอดทนรอซื้อ สามพัน ซีรีส์วันนี้ก็มาถึงนะฮะ นี่ลง ReShade แม่ มา ชิวๆตามคันด้านหน้าฮะ อืม ฟอร์ดคันนี้มีรูปม้าอยู่ด้านหลังด้วย โคตรสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดตัว R นะฮะ ย้อนกลับได้ นี่ <laughs> เหตุการณ์เมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม ผมไม่เคยหลุดโค้งฮะ <laughs> นี่เบรกเบรกเบรกอ่า นี่ได้อยู่ เออ ทางข้างหน้ามันอาจจะมีรถติดนิดหน่อยนะเพื่อน ระวังด้วยว่ะ อู้รถติดอะไรเขาไม่สนกันแล้ว อืมซิ่งฮะ โอ้โห เปิดมาคันแรกแม่งก็รถฟอร์ดแล้ว <laughs> ลอย โอ้โห รถ slow motion แล้วด้านล่างเขากำลังแข่งกันอยู่ด้วย <laughs> แล้วเราก็ไปโผล่กลางๆเลยนะฮะ แม่ ได้เวลาที่นายต้องหาเพื่อนใหม่แล้วล่ะเพื่อน ขอให้นายออกไปสนุกกับตัวเองนะ เดี๋ยวฉันต้องไปส่งอีกคนแล้ว โอ้ย Corvette ซี แปด คูเวต ยาโอ้ยอดชอบเลย ถึงจุดหมายแล้วพวก ขับรถได้สนุกก็กัน Sand Speeder นะฮะ นี่ โว้ยโว้ยโว้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ย ซี แปด หลุด <laughs> ไขขำไปหนึ่งยกครับทุกท่าน เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจขับให้มันหลุดด้วยเนี่ย ลงมามันหลุดเลยอ่ะ <laughs> ผมกด ผมกดดีแบบเยอะไปหน่อยอ่ะ อันนี้คือผมบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้เล่นในจอยนะฮะ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะ แม่ คือเกมพวกนี้ถ้ามันจะเล่นแบบได้อรรถรสมันต้องจอยนะฮะ ผมพูดจริงๆ <laughs> แม่ แต่ว่าผมแบบไม่ค่อยได้เล่นบ่อยไปขนาดนั้นนะฮะ แม่ พายุกำลังมาแล้ว วิ่งไปแล้ว แน่นอน นี่ฮะ อุ้ยตอนนี้เราขับ ถ้าแบบเป็นกิโลเมตร ผมว่าน่าจะถึงเกือบร้อยเก้าสิบไม่ก็สองร้อยมั้งเนี่ย อืม เพราะว่ามันต้องแบบเอาไปคูณสองหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แหมไมล์ต่อชั่วโมงกับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย <laughs> แต่จำได้ว่าไมล์มันจะเยอะกว่านะฮะ โอ้ย ตอนนี้ผมหลุดโค้งฮะ เราสามารถกดตัว R ย้อนเวลาได้ครับ แหม ย้อนไปสิจะรออะไร <laughs> หลุดโค้งอ่ะ ขับมาเร็วเกิน ฝั่งขวามือเรามีพอส ด้านหน้าเรา Lancer Evo นะฮะ เอาสักประมาณตรงนี้ดีก็กัน น่าจะดีแล้วนะฮะ เว้ย อืม เรียบร้อย หลุดฮะ <laughs> มันถ้าลงพงหญ้ามันหลุดเลยอ่ะ รถคันนี้มันไม่ได้ใส่ช่วงล่างแวรี่อะฮะ โอ้โห ต้องเอาไปแต่งกันอีกนานเลยอ่ะ <laughs> แต่ผมเห็นนะครับว่าเริ่มเกมแบบไปดูของพี่แป๊บเบียร์มา มันจะให้แบบยังไงอ่ะ ไปดูของช่องอื่นมาไม่ใช่พี่แป๊บเบียร์หรือเปล่านะไม่มั่นใจผมดูหลายช่องนะฮะ มันจะมี Toyota Supra กับ Ford คันที่เราเล่นเมื่อกี้ แล้วก็ Corvette C8 นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ว่าผมจะเลือกคันไหน <laughs> ลองเดาใจมาดูครับว่าผมจะเลือกคันไหน <laughs> แม่คันเดียวแหละเอาจริง อืมจริงๆด้วยด้านหน้าเป็นเซอร์อีโวนะฮะ โอ้ยพอสตามหลังเรามาสองคันเลยครับ โอเคเพื่อนรู้สึกว่าเราจะต้องผ่านพายุนั่นไปให้ได้ เราต้องไป โอเคนะฮะเขาก็จะแบบวอมาเตือนเราประมาณแบบเออด้านหน้ามีพายุตั้งแต่เมื่อกี้นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเราไม่มีทางอื่นแล้วเราต้องผ่านถนนเส้นทางที่มันมีพายุอยู่นะครับ พายุทะเลทรายด้านหน้าเราอ่ะ อืม ซึ่งแน่นอนนะฮะ เราจะไปเก่งอย่าไปเก่ง <laughs> อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งนะฮะ แวนเซอร์อีโว อ่าค่อยๆค่อยๆอุ้ยถ้ากด spacebar มันหลุดเลยอ่ะท่านผู้ชม กด spacebar นี่ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเบรกมือนะฮะ แล้วอีกอย่างตรงนี้มันไม่ใช่ทางแบบ มันต้องแบบเอาโช้คแวรี่มาใส่อ่ะแล้วคูเวตมันไม่น่าใช่นะฮะ หนีมา ถนนยางมาตอยแบบนี้คูเวตกินขาดเอาสิ โอ้โหคาเวล่ามาไวมาก ไม่ให้แซงไม่ให้แซงไม่ให้แซง <laughs> วู้เรากำลังข้ามผ่านสายตาแห่งพายุ อืมไปวะฮะ โอ้โหโคตรเร็ว สามร้อยกว่าแหละเอาจริง โอ้โหเท่จัดกินใจมากฮะ ซี แปด เท่มาก โอ้โห มาแล้วฮะ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ มาคราวนี้จะทิ้งรถไว้ โอเคเพื่อน เราจะถึงพิกัดแล้วภายในสี่เอ้ยภายในห้า สี่เออ ตอนนี้อะลงเลย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้มึงนับถึงสี่เอง เออ ด้านล่างมันอาจจะไม่เรียบหน่อยนะเพื่อน อืมนั่นไงไม่เรียบจริงๆ ชนต้นไม้ไป Thunder in the Jungle นะฮะ ก็สายฟ้าในป่านั่นแหละ เย็ด โอ้ยลงได้สวยงามเพื่อน ไม่มีรอยขีดข่วนที่ตัวรถเลย ป่าดงดิบกำลังร้อนได้อยู่ <laughs> แม่ forest กับป่ากับ jungle ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> นั่นมันฟลามิงโก้ แม่ ตอนเด็กๆผมคิดว่า forest กับ jungle มันเหมือนกันนะฮะ จริงๆแล้ว forest มันมันแบบเป็นป่าแบบป่าแบบธรรมดาทุกท่านแบบไม่ใช่ดิบชื้นอะ get ไหม เอ่ออธิบายไม่ถูกอะครับท่านผู้ชม <laughs> ลองไปหาข้อมูลกันดูนะ ตอนแรกตอนเด็กผมคิดว่ามันเหมือนกันไง อืม นี่มันน่าจะเป็นพอร์ตซาฟารีนะฮะโปเช่ซาฟารี โอ้โห โคตรสวย อืม มีเทโบไหมเนี่ย แม่ โอ้โห map ภาพนี้ โอ้โหทำมาสวยมาก ReShade ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำให้ผมเล่นนะแบบมี experience ที่แบบถูกใจอย่างรุนแรงนะฮะ โอ้โห ซัดเป็นร้อยจังหวะนี้ในป่าด้วย นี่ drift สวยๆอุ้ยคันนี้คันนี้ขับขับมันมากฮะท่านผู้ชม มันกด slow R แล้วมันมันมันกดแบบหยุดแล้วปล่อยไม่ได้เหรอ แบบถ้ากดหยุดแล้วมันแบบกดตัว R เหมือนเหมือนแบบมันจะย้อนเลยอะฮะท่านผู้ชม นี่ด้านหน้าขอ drift แบบสวยๆ โอ้โอเคโอเคได้อยู่ ได้อยู่ฮะได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมค่อยไปปรับ ReShade อะไรใหม่นะครับรู้สึกว่าผมจะยังปรับจูนได้ยังไม่ดีพอเท่าไหร่นะฮะแหม่สีมันรู้สึกว่ามันจะออกแบบ <laughs> เป็นเพี้ยนนิดนึงเวลาเปิดเข้ากับ เอช ดี อาร์ นะฮะ เดี๋ยวฉันจะอยู่เบื้องหลังคอยบอกทางไปสะพานให้นายนะพวก โอเคนะฮะแม่ Horizon สมชื่อจริงๆ <laughs> มาทุกแบบนะฮะมาทุกแบบผมบอกเลย เอ ซี หนึ่งศูนย์สามศูนย์เอ้ยหนึ่งสามศูนย์ก็บินลอดหัวเอาไว้นะฮะ ไอ้เชี่ยบินต่ำขนาดนี้มึงกล้าได้ไงวะเนี่ยเครื่องโคตรใหญ่นะฮะ <laughs> คนขับแม่งใจถึงวะ <laughs> คนขับมันต้องบ้าบิ่นพอๆกับผมแน่นอนอ้ายมันต้องมันน่าทึ่งมากเพื่อนนายต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่ถ้านายไม่มาดูด้วยตัวเองอ่ะไปดูเลยพี่ไปประมาณนี้นะฮะ แม่ไหนไหนไหนอยากเห็นสะพานนั่นจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เหรอวะ ว้าวแสงสวยมาก <laughs> ตัดมาถนนนะฮะ Highway to Horizon ทางด่วนสู่ฟากฟ้า นี่นั่งรถเฮดหนึ่งสามศูนย์มา นี่เป็นรอบสุดท้ายของฉันแล้วนะพวกเทศกาลกำลังรอนายอยู่ อือหือ เอ็ม จี วัน ไปไปไป Mercedes-Benz เอ็ม จี วัน ฮะโอ้โหชีวิตจริงช่วงล่างแตกบ้างแหละเอาจริง <laughs> เมื่อกี้พูดอะไรนะใครก็ตามที่เข้าไปถึงเทศกาลคนแรกชนะกันเหรอเอองั้นไปกันเถอะโอ้นายขับเครื่องบินนะเพื่อนขี้โกงว่ะ <laughs> นี่ ขับอะโอ้โหโคตรแรง Horizon ที่เม็กซิโก แม่ตอนนี้ทุกๆรถทุกๆคันก็ได้ลงมาจากท้องฟ้าแล้วนะครับแต่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่ซูเปอร์สตาร์ที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เทศกาลนี้ อือหือผมต้องมองทั้งถนนแล้วก็มองทั้งซับไปด้วยบางทีอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับเพราะว่ามันแบบต้องรีบมองจริงๆอะ <laughs> บางคำอาจจะตกหล่นนะครับต้องขออภัยด้วยอืม แม่งกูต้องมาดูทางแล้วก็ดูซับไปด้วยสุดยอดเลยสุดยอดไปเลย แหมถ้าคุณที่เพิ่งมาถึงที่ Horizon ที่เม็กซิโกแสดงว่าคุณพร้อมที่จะเพลิดเพลินแล้วเพื่อน เตรียมตัวให้พร้อมล่ะสำหรับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณใน Horizon โอ้ มาฮะมาฮะอุ้ยรอตูดรอตูดคนในเสกจากัวไปหนึ่งทีนะฮะ <laughs> มองแต่ซับไอ้บ้า <laughs> อุ้ยสองร้อยวะ แม่คุณได้ยินไหมครับทุกท่านแม่ผมไม่อยากจะพูดเลยว่ารถคันสุดท้ายที่เข้าแข่งในครั้งนี้มี เอ็ม จี วัน ด้วย โอ้โห คันที่เราขับอยู่เนี่ยเองนะฮะ มาโอ้โหสองร้อยกว่าแม่ไมล์ต่อชั่วโมงด้วยนะฮะแรงยี่เหี้ยประมาณสี่ร้อยอ่ะ ประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าถึงสี่ร้อยนะครับเดาอันนี้เดานะเพราะมันต้องคูณสองหรือเปล่าเตรียมตัวให้พร้อมสู่ Horizon เฮ้ยฉันเคยเห็นคนขับคนนั้นมาก่อนนะเชื่อฉันสิ เพราะเขาเข้าสู่ประตูงานแล้วฮะนี่ มาแล้วฮะ ไอ้เหี้ยโคตรเอา ราคาเป็นพันก็คุ้มอ่ะบอกไว้จังหวะนี้ <laughs> เอาความสุขผมไปเต็มที่ แม่ Lockheed เอ ซี หนึ่งสามศูนย์อ่าใช่ครับทุกท่านนี่คือวันแรกของเราในเทศกาลที่เราจัดขึ้นที่เม็กซิโกทุกๆท่านที่อยู่ในปาร์ตี้ผมอยากจะบอกว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นได้โปรดยินดีต้อนรับซูเปอร์สตาร์ของเราเข้าสู่ Horizon ที่เม็กซิโก มึงก็พูดไวเหลือเกินนะครับกูแปลไม่ทัน <laughs> พูดไวชิบหายเลยแปลไม่ทันแปลไม่ทันแปลไม่ทันอ่ะแปลไม่ทัน แหม อันนี้ให้เราแต่งตัวละครด้วยนะฮะ มันเกิดขึ้นจริงว้าวสหายเอ้ย <laughs> ผมเอาตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับผู้หญิงคนนี้น่ารักดีอะ <laughs> เอาผมชอบผู้หญิงผมบลอนด์นะฮะนี่จะเป็นหน้าหนึ่งในในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ทุกคนสามารถเห็นได้ก็แค่เดินมาดูรอแป๊บ <laughs> ไม่มีใส่แขนเทียมขาเทียมด้วยครับท่านผู้ชม มาเลยครับหนุ่มสาวเรารอกันอีกแค่แป๊บเดียว แป๊บนึงนะ ไม่แต่งแล้วกันครับ ใช้เรียกสรรพนามว่าอะไรฮีเดี๋ยว <laughs> ไม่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 อันนี้ผมพูดเล่นนะฮะเอาชีกับเฮอนั่นแหละฮะเป็นผู้หญิง อย่าเป็นผู้ชายเว้ยแต่งตัวสวยขนาดนี้ <laughs> แม่ อ๋อเครื่องกำลังติดแล้วฮะไอคนเว้นนะเครื่องติดจริง <laughs> มาแล้วฮะ เยสวีเชดทำให้สวยมากเลยนะฮะจังหวะนี้ ภาพเกมเดิมๆก็สวยเยอะนะไปดูช่องอื่นได้นะครับ นี่ ทุกทุกท่านครับผมขอเสียงให้กับ มิสเตอร์เอ็กซ์ <laughs> เรียบร้อยตัวละครเรานั่นเองนะฮะขับ เอ็ม จี วัน มา Horizon ที่เม็กซิโกโอ้ธีมหลักในภาคนี้รู้สึกจะเกี่ยวกับเม็กซิโกมากเลยนะฮะ มาโอ้ยเฮียเซียนเซียนอยากเล่นอยากเล่นแล้ว โอ้โคนิเซกจากัว โอ้ยกูอยากขับมาสแตงแล้วเร็วดิเร็วดิโอ้ใจจะขาดแล้วเฮ้ยเร็วเข้า คนเล่นใจจะขาดแล้ว จะไปฟาร์มเอาเงินไปซื้อมาแตงเว้ย เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อนฉันขอถามไปหน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนที่เธอลงจากเครื่องบินเมื่อกี้
I was doing my best not to think about it.
คิดอะไร อยู่เนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำดีที่สุดนะ ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก
Jamie told me big things from you,
ฮ่าฮ่าเจมี่บอกว่าให้ไม่ให้ฉันคาดหวังในตัวเธอน่ะ แต่ก็ช่างเธออ้าว ฟังไม่รู้เรื่องครับเมื่อกี้ซับมัน ฮ่าเฮวี่ฉันมีที่มากมายเลยนะที่อยากให้เธอไปดูอ่ะ ภูเขาทะเลทรายป่าพีระมิดความงามของเม็กซิโก เธออยากจะไปที่ไหนก็ได้ทุกๆที่นั้นสวยไปหมดเลย
Muy bien, by the way.
ก็ฟังดูดีนะ แต่
Listen, if you
ฟังนะ ถ้าฉันจะไปที่ที่นายว่าเนี่ย
festival at any point,
ฉันคงจะไม่ได้อยู่ที่เทศกาลนี้ เข้าใจใช่ไหมฉันต้องเลือกอย่างใดอย่าง หนึ่ง
I believe
ไม่มีปัญหาครับหัวหน้า ฉันคิดว่านี่ของเธอนะ เที่ยวบินเป็นไงบ้างอ่ะ
exit procedure.
ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าตอนลง มาเนี่ยมันค่อนข้างจะปุรีปุเรามาหน่อย
Yeah, I bet.
แต่ก็มาได้อะนะ
Handle expeditions.
ช่างเถอะมาเลย เรมี่จะจัดการการแข่งให้
I will coordinate festival logistics, which just leaves
กับเธอนะ แล้วก็จะมีเทศกาลโลจิก เอ่อ เอ้ยโอลิต้า เขา ในนี้มันเขียนว่าลูกพี่ลูกน้องนะฮะ
What do you call primita, primito?
ดู ซิว่าใครเรียกฉัน
I saw Okay.
ฉันเห็นตอนที่เธอทำอยู่ที่อังกฤษนะ
Alejandra, right?
อเดอร์ฮานใช่ไหม เกี่ยวกับข่าวลือนั่นใช่ไหมอ่ะ
If the rumors about
เกี่ยวกับไอ้เครื่องยนต์ตัวนั้นน่ะ
are true, I'm sure we
แม่ช่าง เถอะฉันคิดว่าเราทำได้เออลืมถามไปอ่ะ
Oh, speaking of, did we that delivery arrived this morning?
เรื่องรถว่ะเป็นไงบ้างอ่าเพิ่งมาถึงตอนเช้าน่ะ
Qué chulada.
ใช่
This is quite a collection.
ดูสิ นี่มันช่าง สวยงาม เป็นคอลเลก
Got taste.
ชันที่มีรสนิยมเลยทีเดียว
I'll get them over to the garage. But which one are you taking out first?
เดี๋ยวฉันจะเอารถของคุณไปที่โรงรถนะ แต่ว่าคุณอยากจะเอารถคันไหนออกไปขับก่อนเป็นคันแรกว่ะ โอ้แน่นอนครับท่านผู้ชม <laughs> เล่นกันมาขนาดนี้น่าจะรู้กันนะครับ ว่าผมอยากจะเอาคันไหนออกไปซ่านะครับ มันมี Toyota Supra มี Corvette กับ Bronco นะฮะ แน่นอน Corvette สิครับ จะรออะไร <laughs> แม่แน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าจะออกไปข้างข้างนอกครั้งแรกกับ
Can't go wrong with a Corvette.
Corvette อะ แน่นอน บางคนผมเห็นเขาเรียก Corvette บางคนเห็นเรียกว่าคูเวตนะครับคันเนี้ย ผมไม่มั่นใจ แต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันน่าจะคูเวตแหละไม่รู้นะครับ เห็นบางคนอ่านว่า Corvette อะ
It's gotta be the Corvette.
ฉันคิดว่าฉันเลือก Corvette นะ นะ สำเนียงเม็กซิกัน
Great.
ป่ะ
How about a personalized number plate?
ก็ดีนะ ว่าแต่จะเอาป้ายทะเบียนอะไรวะ แน่นอนฮะ ตั้งชื่อตัวเองก่อนเลย จริงๆนะเมื่อกี้เหมือนเห็นผมเห็นคนน่ะไอ้คนที่เป็นชื่อเมื่อกี้ที่เป็นชื่อสีฟ้าเขาอ่านคูเวตว่าคอเวตนะฮะ น่าจะเป็นคนเม็กซิกันนะครับ แต่แบบคน ยู เค เมื่อกี้ตัวละครเราอ่ะ ผมเห็นเขาเรียกอ่ะว่าคอคูเวตนะฮะ แต่ว่าอีกคนน่ะเรียกว่าคอเวตอ่ะแหมสรุปก็คือมันเรียกได้ทั้งสองอย่างใช่ไหม <laughs> แล้วแต่สำเนียงถูกไหม อันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจนะฮะ อันนี้พูดจากที่ได้ยินเมื่อกี้ น่าจะแล้วแต่สำเนียงไหม <laughs> เรียบร้อย Aon APK ด็อกสิบสามฮะ นี
I'll get the rest of your cars to the garage.
่ ฉันจะเอารถที่เหลือของเธอไปไว้ที่โรงรถให้นะ ฉันจะได้มีเวลามากขึ้นกับพวกเขาอ่ะนะ นี่โควิด ไปเลย <laughs> โอ้โห เท่ว่ะ มันหล่อจริงๆท่านผู้ชมรถอเมริกัน
Hey, X.
เฮ้เอ็กซ์
Talk about making an entrance.
บอกฉันหน่อยซิว่าเธอ อยากจะเข้าร่วมเทศกาล
I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll.
นี้ แล้ว แหมมันคงได้เวลาที่เธอจะ ต้อง
We just need our superstar.
ไปโชว์ตัวให้คนรู้แล้วว่าเธอพร้อมแล้ว เราแค่จะต้องไปเปิดเผยเปิดตัวซูเปอร์สตาร์ของเราที่ครอเฟรสหรืออะไรสักอย่าง นะครับเมื่อกี้
Hope you're ready for this.
ฉันหวังว่าเธอจะพร้อมนะ ฮ่าฉันพร้อมมาตั้งนานวะ
Soon.
<laughs> ก็ประมาณแบบว่าเขาจะให้เราไปแข่งที่อะไรนะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะฮะ ว่าไงทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ ขอยินดีต้อนรับสู่เบรดอารีนาที่เดียวและที่นี่ที่ใหญ่ที่สุดในโฮไรซอน ตอนนี้เรามีแผนใหญ่แล้วฮะ แม่เป็นงานช้างเลยครับ ตอนนี้ซูเปอร์สตาร์ของเรากำลังอยู่ที่นี่ และเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ showcase ฮะ แม่ทุกคนพร้อมไหมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็แม่อธิษฐานแล้วกางปีกไว้เลย <laughs> เอาไว้นะเพื่อน เออใช่ใช่ใช่เออเออเชื่อเหอะเออใช่ใช่โอเคตอนนี้ฉันอยู่โฮไรซอนเออฉันมีข่าวใหม่เออเออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> ซับมันก็เขียนประมาณนี้นะครับ แหมถ้าตกหล่นตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ผมแปลตามความเข้าใจของตัวเองอะนะ ไม่ได้ดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือแบบต้องมองทางแล้วก็มองซับไปด้วยมันค่อนข้างที่จะยากนะฮะ
In four hundred yards, you will arrive at your destination.
อื ม มา อีกสี่ร้อยยาร์ดนะฮะ เราจะถึงที่ showcase นะครับผม โอ้ย มันเจอผู้เล่นอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ย เวลร้อยยี่สิบสี่พระเจ้ามันเล่นกี่วันวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็โหมดออนไลน์นะครับ คือเกมนี้มันออนไลน์ตลอดเวลานะฮะ แม่ โอ้โห ตอนนี้มีคนเวลหนึ่งเหมือนเราอยู่ ส่วนใหญ่เห็นเขาเอาแต่ซูเปอร์มานะฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนรถสายอเมริกันนะนะ ผมก็ขอเลือกเจ้าคันนี้นะฮะ อุ้ย Lockheed เอ ซี หนึ่งสามศูนย์มาแล้วฮะ คราวนี้เป็นรถรุ่นไร ฟอร์ดไหม ถ้าจะไม่ผิดเป็นฟอร์ดนะฮะ เอามันโหลดท่านผู้ชม <laughs> โอเพลงติดลิขสิทธิ์แน่เลย แม่ แต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อความฟินแน่นอนนะครับ ผมไม่สนอยู่แล้ว ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร แค่เปิดไว้ได้ไม่ได้ก็เท่านั้นนะฮะ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วฮะ ง้อฟอร์ดจริงๆ เดี๋ยวตอนจบเกมมันก็บอกชื่อรุ่นนะฮะผม <laughs> โอ้เพลงประกอบโคตรเอาอ่ะ มาแล้ว Horizon Present
I'm not completely sure what your next showcase opponent is planning.
นี่ ฉันไม่มั่นใจนะว่าใน showcase เนี่ยเขากำลังวางแผน
Said he had a few surprises in the hold of that cargo plane.
อะไรอยู่อ่ะ พวกเขาบอกว่าพวกเขามีเซอร์ไพรส์ให้เธออยู่สองสามอย่างอะนะ คือมันจะไม่เอาแข่งแบบธรรมดาแน่นอนฮะ โอ้ยังไม่ได้ขับมาสแตงเศร้าเศร้าเหลือเกิน ไปฮะ Lockheed ผมคือสกอตตี้ครับแม่สกอตตี้ไทเลอร์ว่าตอนนี้ผมกำลังถอยทอดสดให้พวกคุณฟังจากที่ที่หนึ่งเอาว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจับตาไปที่ซูเปอร์สตาร์คนนี้มากเลยฮะ แม่ ตอนนี้เขากำลังไปแล้ว เครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วประมาณนี้นะครับเมื่อกี้แบบมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วแบบยังไงอ่ะแบบแข่งรถแล้วมันแบบอธิบายไม่ถูกอะทุกคน <laughs> ผมพยายามที่จะแปลให้ทุกท่านเข้าใจมากที่สุดเลยนะครับเมื่อกี้ก็คือซับมันขึ้นไวด้วยแหละเขาก็จะบอกประมาณแบบว่าเขาชื่อสกอตตี้ไทเวอร์นะครับแล้วแบบกำลังถ่ายทอดสดให้แบบคนที่แบบอยู่ในเกมนะเออที่แบบ เป็น <laughs> ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็บอกประมาณแบบว่าเออทุกคนที่อยู่ในสนามเนี่ยกำลังจับตามมาที่รถที่เราขับอยู่นะครับก็คือไอตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะเออแล้วทุกคนกำลังจับจ้องอะไรแบบนี้นะฮะ get ไหม get ไหมพอ get ไหมเอออย่างนั้นแหละว่าแอนสุดท้ายเขาก็บอกว่าไปเว้ยไปเว้ยโอ้เครื่องติดแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ run away run away ประมาณนี้นะฮะจากความเข้าใจผมนะเออต้องบอกก่อนจากความเข้าใจผมนะฮะ <laughs> ย่านี่ ลงได้แบบ perfect อืมแม่จะโม้เลยครับว่าหลุดไปสองรอบ โอ้โห Lockheed บินต่ำมาก <laughs> เสียวมึงตกจังวะ <laughs> Lockheed เอ ซี หนึ่งสามศูนย์นะฮะ ถ้าผมเดานะ แม่ทรงนี้แน่นอนอ่ะ เครื่องบินอ่ะ อืม นิ่มๆ นิ่มๆ เกือบแตะสองร้อยฮะ มาสองร้อยยังอ่ะ แบบไมล์ต่อชั่วโมงผมไม่มั่นใจนะฮะ ว่าถ้าจะไม่ผิดมันต้องเอาไปคูณสองไหม แบบรถแต่ละคันมันแบบไม่เหมือนกันด้วยสิ <laughs> มาค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อนทางโค้งเราไม่สู้ฮะ แม่ อืม ไกลอยู่เหมือนกันนะ เพิ่งได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เดี๋ยวเว้นจบ mission นี้ผมขออนุญาตทำการแบบ ยังไงอ่ะ ต้องดูก่อนนะฮะว่ามันยังมีอีกเยอะไหม แม่ตอนนี้แฟนๆที่อยู่ข้างสนามคงจะเดือดกันแล้วใช่ไหมฮะ คงกำลังจะคิดกันอยู่ใช่ไหมว่าใครกันที่จะมาหยุดยั้งซูเปอร์สตาร์คนนี้ของเรากัน มาดูครับ อดใจรออีกแป๊บเดียว แล้วคุณจะได้รู้ ประมาณนี้นะฮะ มันจะ มันต้อง มันจะหามุกอะไรมาเล่นกับเราเพื่อที่จะแบบ <laughs> ยังไงอ่ะ แบบ โอ้โห มันจะหาอะไรมาแข่งกับเรานะครับ มาดูกัน แม่ เฮ้ยดูนั่นสิครับ ตอนนี้ฝาท้าย cargo เปิดแล้ว ฝาท้าย cargo ที่นี้ก็คือแบบไอ้ด้านหลังเครื่องบินนะฮะ มันเป็นช่องส่งสินค้าเขาจะเรียกว่า cargo กันนะฮะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราจะไม่ได้รู้กันแล้วนะครับ ลงมาแล้วครับ ทีมมอเตอร์ไซค์ เอาละครับทุกท่านตอนนี้ในการแข่ง Horizon ของเราตอนนี้ซูเปอร์สตาร์ของเราจะต้องรับมือกับพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์บ้าระห่ำนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ โอ้โห โอ้โห พูดแทงใจดำ โอ้ย โอเค กูขอเปลี่ยนคำพูด มึงชนะก็ได้ <laughs> drift ไม่เป็นจริงๆครับทุกท่าน มันผม drift ไม่อยู่เลยอ่ะ เนี่ย มันต้องผ่อนอย่างเดียวแหละ drift ไม่ดู drift ไม่ได้เลยฮะ ผมกด spacebar มันไหลแบบมันไหลเลยอ่ะทุกท่านผู้ชม เนี่ย มันไหลไปเลยฮะ ผมพยายามแบบกด S S S แบบ S ปล่อย A ปล่อยแล้วมันไม่อยู่จริงๆครับท่านผู้ชม มันหลุดอ่ะ <laughs> อุ้ยมอไซค์มันไปละอุ้ยเราขับมาเร็วเกิน แม่ ขับมาเร็วเกินไปฮะเมื่อกี้ โอ้ยมันก็ยังเร็วอยู่อ่ะช่างมันเถอะฮะ <laughs> เรามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ อย่าไปซีเรียส แม่ เอาง่ายๆแบบสั้นๆนะครับ ฉากเมื่อกี้ที่ผมแปลแบบไม่ทันที่แบบอธิบายเรื่อง cargo อยู่ใช่ไหม เขาก็จะบอกประมาณแบบว่าเออฝา cargo เปิดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าสิ่งที่จะออกมาคืออะไรประมาณนี้นะฮะ แบบพูดให้มันน่าดูน่าตื่นเต้นนะเออ <laughs> ซึ่งแน่นอนครับมันเอาแก๊งวิบากมาสู้กับรถ <laughs> คิดอะไรอยู่เนี่ยรถแม่ มันก็ต้องมีความคล่องตัวอยู่แล้วหรือเปล่ามอไซค์เนี่ย <laughs> แม่รู้สึกไม่แฟร์เล็กน้อยนะฮะ อื้อหือ มาฮะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดอะ แม่แก๊งมอเตอร์ไซค์มันก็ไปไกลเหลือเกินนะฮะ ตามไม่ทันนะ โอ้โห เพลงโคตรเบี้ยว เฮ้ย ตอนนี้รู้สึกเหมือนซูเปอร์สตาร์ของเราจะหลุดจากพวกนักแข่งแล้วนะครับ หลุดก็คือประมาณแบบว่าทิ้งระยะห่างเยอะเกินไปแล้วนะฮะ ประมาณแบบไอ้เหี้ยมึงกากจังวะเออมึงแพ้ biker เหรอ <laughs> ไม่จริงนะครับ ไม่จริง เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะฮะ แต่ว่าจริงๆเลยก็คือมันประมาณแบบที่ผมพูดไปตอนแรกนั่นแหละ อืม ที่บอกว่า เออ นี่มึงหลงจากพวก <laughs> พวก biker ที่ตามมึงไง ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ก็มอไซค์มันคล่องกว่าป่ะ โอ้ จบละ จบละ เทโค้งก็กินขาดนะฮะท่านผู้ชม <laughs> นักบินนั่นมันอะไรเนี่ย แม่อะไรอ่ะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนี่ย ไหนมาดูหน่อยสิ โอ้โหเนินสูงมากครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เตรียม wingsuit ไว้รอเลยครับท่านผู้ชม มันจะลอยฮะ ลอยไหมโอ้ยไม่ลอยท่านผู้ชมถ้ามีถ้ามีเนินนี้แบบลอยแน่นอนน่ะเขามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วฮะหยุดไม่ได้จริงๆเว้ยเด็กคนนี้ไม่ทันนะเพื่อนเอ๋ย แม่ไม่มีอะไรมาหยุดได้ โอ้โหเรียบร้อย ที่สอง <laughs> ใช้เวลาไปเกือบสี่นาทีนะครับโอเคนะฮะมีคนทำได้ดีกว่านี้แน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ <laughs> ผมทำได้เท่านี้อะนะก็มาเล่นกันขำๆนะฮะ อุ้ยแต่มันเอาทีมมอเตอร์ไซค์มาแข่งเลยอะเดี๋ยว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 ให้ผมซื้อมาแต่งกันเถอะ <laughs> เก็บเงินไปซื้อมัสแตงก่อนดีกว่า นี่มันการแข่งเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันโคตรน่าเหลือเชื่อเลยเฮ้ยเอารถคันนี้ไปแล้วกันมาเป็นคำขอบคุณสำหรับ Horizon นะ โอเคนะฮะก็ประมาณแบบว่า Horizon มอบคันนี้ให้แบบเอาไปเก็บไปได้ใช้ไปเถอะประมาณนี้นะฮะ โอ้โหมึงให้เอารถมาแข่งกับมอไซค์พระเจ้าแม่งมอโตคอร์สด้วยนะ <laughs> ไอ้บ้า โคตรจะแบบโคตรจะแฟร์เลยฮะท่านผู้ชม จ้าเพลงร็อกใหม่กะ นี่ Corvette C8 สวยจัด ตอนนี้ทั้งเทศกาลกำลังพูดถึงเธออยู่นะถ้าเธออยากจะพบฉันที่งานเทศกาลนะก็เราจะต้องคุยกันสักหน่อยว่าเราจะทำอะไรกัน ได้ได้ได้เอาไว้คราวหน้านะไว้เจอกันเฮรีประมาณนี้นะฮะ โอเคว่าฉันจะส่งข้อความไปหาชายใน wingsuit กับไอ้พวกที่มันขับมอไซค์บน cargo นั่นยังไงดีนะเอ๊จะพูดยังไงดีแค่จะส่งไปให้ Horizon รู้นะเฮ้ยฉันว่าฉันต้องส่งข้อความไปให้เขาบ้างแหละแล้วก็อ่าฉันส่งไปแล้วอะดูซิว่าไอ้นักบินโง่นั่นมันจะคิดไง <laughs> อันนี้ก็แปลคร่าวๆจากที่แบบได้ยินนะก็มองมองไปแบบๆเมื่อกี้นะฮะ <laughs> ประมาณแบบส่งข้อความไปประชดประเชยที่มันเอามอไซค์มาแข่งกับรถหรือเปล่าหรือไม่มั่นใจนะฮะ <laughs> ดูดูไม่ถนัดเลยเมื่อกี้คือผมแบบรีบขับนะฮะ ถ้าสามารถ up skill point ได้นะ อ่านี่เขาจะสอนเรา up skill point นะครับ นี่ถ้าคุณมี skill point มันก็จะแบบช่วยแบบ perk อะไรแบบนี้แบบควบคุมรถง่ายอะไรแบบนี้เขาจะอธิบายประมาณนี้นะครับว่าแบบ skill point ช่วยอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะอัพอันแรกเป็น เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันมีให้เราแค่หนึ่ง point อ่ะเออ <laughs> เนี่ยถ้าเอาไอ้พวกนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องมียี่สิบห้านะครับตามที่มันบอกนะครับซึ่งแน่นอนผมอัพ เอ็กซ์ พี ไว้ก่อนนะกันมันจะได้แบบขึ้นง่ายๆนะฮะสีฟ้านี่คืออัพแล้วนะครับแค่นี้ ไป เทศกาลอยู่ด้านหน้าอืม drift แบบสวยๆอีกหกร้อยยาร์นะครับ โอ้ยอุ้ยแต่ขับยากมากนะเวลามันลงแบบลงทรายอ่ะเออ Corvette อ่ะอุ้ยว่าเพื่อนเรามันเอาแม็กลาเรนกันมาจากไหนเนี่ยผมอยากได้มัสแตงอยากได้ อาร์ ที อาร์ แม่ เพื่อนของฉันสองคนได้ส่งข้อความเข้ามาน่ะ เขาต้องการคนขับที่มีความสามารถน่ะ อยากจะฟังหน่อยไหม เพื่อนของฉันคาเมนกำลังมองหาคนที่จะไปช่วยเธอในการถ่ายภาพพายุ และเธออยากได้คนขับออฟโรดที่เก่งๆนะ แล้วก็อีกคนอเรฮานน่ะ เธอขอให้คนช่วยไปหาวอนโวที่หายไปนานน่ะนะ แล้วก็ตอนนี้เวลาเหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วนะ ก่อนที่งานเทศกาลครั้งใหญ่จะเริ่มขึ้น เราควรไปหาใครก่อนดี ก็ประมาณแบบว่าอีกคนนึงเขากำลังจะถ่ายภาพพายุนะฮะ แล้วเขาต้องการคนที่แบบขับรถออฟโรดเก่งๆไปช่วยนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือเขาจะไปตามหารถวอลโว่เก่าคันนึงนะฮะ แล้วตอนจบประโยคเขาก็บอกประมาณแบบว่าเออเนี่ยก่อนเทศกาลจะเริ่มขึ้นเนี่ยเทศกาลครั้งใหญ่ที่เรามาเนี่ยจะเริ่มเนี่ยเออเราจะไปหาใครก่อนดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแปลคร่าวๆเมื่อกี้ที่ผมรีบแปลชิบหายว่ามันพูดโคตรไวนะฮะ <laughs> พูดไวจัดอ่ะเอาจริงๆ แม่ part นี้ก็ ยี่สิบเก้า นาทีแล้วเนาะ โอ้โห เหนื่อยมากๆนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมในรายการโอเคต้องขอจากเพียงแค่ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปไว้นะครับผมก็ mod ReShade ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ ไปละ บ๊ายบาย